โอ้โห คุณบัวทองโชว์ skill นี่นี่ นี่นี่ ไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดา <laughs> แท็กซี่หลบโคลนก็เป็นจ้า เออตกไหมตกไหม ตกไหม มา มาคุณบัวทอง เลาะเล็มมาลองดูนะคะ ลองดูจ้า <laughs> ไม่ต้องห่วงหนูแม่ไม่ต้องห่วงหนู หนูเคยมานะคะ ทางนี้ที่เก่าหนูนะคะ ว่านี่จ้ะ ทินหนูแม่ทินหนู แต่ก่อนหลักหลักมัดหนูก็อยู่แถวแถวนี้เอง จากคุณบัวทองนะคะดื่มน้ำรอจ้า ยังไม่ถึงเวลานัดนะคะ ดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำ
โอ้ยพี่น่ะ
อย่าพาวลูกอย่าพาวเขายังไม่ได้ให้ทำงาน ตอนนี้ให้น้องให้หนูยังอยู่เป็น ทางเล่นน้ำอยู่ ยังกินหญ้า เล่นน้ำอยู่จ้ายังไม่ต้องขึ้นยังไม่ต้องยังไม่ได้แท็กซี่อย่าพาวอย่าพาว เวลาแท็กซี่จริงๆค่อยเดินลูก <laughs> คุณแม่บัวทองค่ะ
เฮ้ยนะ
<laughs> วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
เอา
อ่ะอ่ะ
มามามาถอยถอย ไป
ไปไหนพ่อ
ดูต้นไม้หน่อยเนี่ย
หาดูต้นไม้บ่หาผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่ตรงไหนพ่อระวังตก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  แฉะแฉะต้นงาแฉะตรงนั้นแฉะ
เออ เอาไว้ หาไป
ขามเด้อ
ไป
โอ้โหเรา <laughs> จะไปตรงไหน เออเห็นตรงเออเห็นโคลนแล้ว ของมักนะคะแม่บัวว่า โอ้ย โอ้โห เออ ถูต้นไม้ตามระเบียบ ตัวเปียกแล้วก็ต้องถูต้นไม้นะคะ ตัวเปียกแล้วถูต้นไม้จากกิจกรรมตามมา โอ้โหหนูอายแมง
ถูถูถู ถูเลยถูเออ ถอยทีหน้าไว้แล้วไป ถอยถูไหม
อุ๊ย
ตัวยาวมาถอย ถูเออ เออถูเลยถู ถอย ทีหน้าทีถอยมามา ฮะฮะ มา เรียนมา มา ไปเนาะเอาทีละอย่างทีละทีละมา โอ้
ให้ถูไม่ถูจะอยากไปต่ออีกแล้วคุณบัวทอง เออเออเพาะเข้าห้องน้ำเพาะ นั้นแผนกช้างแท็กซี่นะคะฝั่งนู้นจ้ะ ที่ใส่แยงน้ำแผนกช้างแท็กซี่นะคะ อนาคตแม่บัวทองของเราก็จะอยู่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เขาให้ ช้างทุกเชือก เขาจะยุบแผนกช้างอาบน้ำมาเป็นช้างแท็กซี่จ้ะ
ถอยมา ถูถูมา
อาบน้ำจ้ะ อาบน้ำเสร็จไปถูต้นไม้ ถูต้นไม้เสร็จกลับมาอาบน้ำอีกรอบจ้ะ นี่ความสุขของแม่บัวทองนะคะ
ตามมาเดี๋ยว
ไปเลย หาย สางหาย โอ้ ตรงนี้ โอ้ไม่ควานว่าทำไมแม่บัวทองได้ปีน อ๋อ ตรงนี้มันแฉะนะจ๊ะ ก็เลยเปลี่ยนจ้ะ ก็เลยว่า อืม <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้ยจิทางไหนจ้ะ ฮะให้จีบนไหน อืม อื้อหืออื้อหือ อ่าจ้ะแม่บัวทองมาหาผู้บ่าว ที่เกยแท็กซี่จ้าที่จุดแท็กซี่ เฮ้ย มา โอ้ย โอ้โห อันนี้แผนกช้างแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่หนึ่งแท็กซี่สองที่ใส่แยงแท็กซี่นะจ๊ะ แท็กซี่จ้ะ อ๋อฝั่งนู้นทางแท็กซี่ นี่น้องช้างยืนรอแท็กซี่นะคะ อาบน้ำจ้ะ อ่ะเมื่อควานช้างคุยกันจ้ะ อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ